กและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันใน ช่อง dang samwaตีแสกหน้าการเมืองไทย ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกที่กรุณาติดตาม ช่อง dang samwaตีแสกหน้านะครับ แล้วก็ช่องหลักนะครับ เรามีช่องหลักก็ออกอากาศ ปกตินะครับ ช่องหลักของเราก็ยัง ออกอากาศปกติ ที่จะ พูดคุยเรื่องข้อมูลข่าวสาร ให้กับท่านผู้ชมนะครับ นะ วันนี้นะครับนะก็ โดยเฉพาะ กลุ่มนะครับนะ พวก ม็อบ ม็อบขี้หมานะครับนะม็อบขี้หมา หรือว่า ม็อบหาแดก ม็อบหาแดกกับความขัดแย้ง ของประเทศครับ นะที่ พยายามนะครับในการที่จะ ขับไล่หรือว่าล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับเพื่อให้ออกไปครับ นะเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ย รัฐบาลเขานะครับ ทีรัฐบาลไม่ลบมันก็บอกว่าอ่อนแอครับ นะ แต่รัฐบาล จัดการกับ นะครับ จัดการกับฮุนเซน นะครับ มันก็บอกว่าเพื่อความสงบ ของบ้านเมืองครับ ตามแนวชายแดน อุ๊งอิ๊ง ทักษิณต้องออกไปนะครับ นี่คือสิ่งที่คนไทยนะครับจะต้อง ตื่นรู้นะครับจะต้องเข้าใจว่าคนพวกนี้เขาต้องการอะไร เพราะว่ารัฐบาลนี้นะครับอย่างที่มีคลิปหลุดมานั่นแหละครับ ที่บอกว่ายกประโยชน์ให้กับ นะครับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับอยากเอาอะไรให้หมดนะครับ คนของนะครับ นะ แม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่คนของเราครับ นะตอนนี้เป็นไงล่ะครับ ความจริงมันปรากฏแล้วครับท่านผู้ชม ความจริงมันปรากฏแล้วว่านะครับ นะสิ่งที่อุ๊งอิ๊งให้นะ สิ่งที่ท่านอุ๊งอิ๊งพูดนะครับว่า ต้องการอะไรครับ เอฟ สิบหก หรือว่าต้องการสงครามหรือว่าต้องการความสงบ นะครับจัดให้หมดครับ วันนี้มันก็เฉลยแล้วนะครับ ว่าอุ๊งอิ๊งนะครับไปคุยอะไร นะครับทำไมสัญญาว่าจะยก ตรงนั้นตรงนี้ให้ครับนี่แหละครับยกให้แล้วครับเฉลยแล้วครับว่า จะเอา เอฟ สิบหก หรือว่าฟิกเพนครับ นะหรือว่าจะเอา ลูกปืนครับ นะอุ๊งอิ๊งก็จัดให้หมดแล้ว นะครับ นะนี่คือสิ่งที่ นะครับม็อบพวกนี้ครับ นะ คือต้องเข้าใจนะครับนี่คือนะครับ นะขยะ นะครับเป็นภัยต่อความมั่นคงในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย คนพวกนี้ถือว่า นะครับ นะเป็นกลุ่มพวกที่ปกป้องผลประโยชน์ เทาๆทั้งหลายครับ นะยาบ้า นะครับไม่ว่าจะเป็นยาบ้าพวก หวย ใต้ดิน บ่อนเถื่อนนะครับ นะ บ่อนออนไลน์ครับ นะ หวยออนไลน์บ่อนออนไลน์ทุกอย่างครับ นะนี่คือสิ่งพวกนี้ออกมาปกป้องถ้ามีรัฐบาล อุ๊งอิ๊งหรือว่าทักษิณอยู่นะครับ คอลเซ็นเตอร์อย่างนี้ครับ นะเขาพยายามที่จะล้มครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นผลประโยชน์ นะครับต่อพรรคการเมืองบางพรรคครับโดยเฉพาะพรรคกระท่อมกัญชา นะเพราะว่าเขาหากินกับพวกนี้ครับ นะพี่น้องไม่รู้เลยครับสิบปีที่แล้วเขาไม่ปราบ ไม่ปราบบ้านเมืองสงบครับ ถ้าอุ๊งอิ๊งเขามาทำเพื่อ นะครับเพื่อตัวเองครับเขาไม่ปราบบ้านเมืองเขาก็ไม่มีศัตรูไม่มีใครไปขับไล่เขาครับ นะไม่ทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านครับ แต่เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเขาทำเพื่อประชาชนครับ ทำเพื่อไม่ให้ประชาชนนะครับ ลูกหลานของเราอนาคตของเราต่อไปจะยังไง แต่ถ้าทำแบบพรรคพรรค สีน้ำเงินเนี่ยมันทำได้ครับ เอากระท่อมกัญชามามัวเมาประชาชนครับ ลูกหลานประชาชนกระท่อมกัญชาครับมามัวเมา สมองมันคิดไม่เป็นแล้วครับต่อไปก็นะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับหลอกลวงได้ง่ายครับ เพราะคนพวกนี้มันเมาครับอยู่ในการสันทนาการอยู่ในการมึนเมาครับ นะแคอเซ็นเตอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์นะครับ บ่อนคาสิโนครับ นะที่จะต้อง จัดการนะครับกับ พี่น้อง คนไทยครับ หลอกลวงครับ นะ แล้วโกงเอาเงินประชาชนนะครับเพื่อไปซื้อเสียงครับ กลับมาเป็นรัฐบาลต่อเอาเงินที่โกงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ เอาเงินที่จากการค้าขายยาบ้า ธุรกิจเทาๆทั้งหลายนะครับ นะ เพื่อที่จะมันเหมือนกับเอาเงินประชาชนไปซื้อเสียงประชาชนครับ พรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ยครับ นะ เขาไม่ได้เคยคิดที่จะห่วงใยประชาชนครับ เขาเอาประชาชนมาเป็นเหยื่อนะเพื่อทำมาหากินของเขา พี่น้องต้องตื่นรู้ตื่นให้ทันครับ นะว่า ม็อบพวกนี้ที่ออกมาเนี่ยครับ ประเทศไทยกำลังอยู่ในหน้าสิวหน้าขวานครับ นะกำลังเกิดปะทะกำลังเกิดปัญหาตามแนวชายแดน แทนที่มันจะนะครับร่วมกันสามัคคีครับ นะ ยังไม่พอครับมันยังจะมาไล่รัฐบาลอีกครับ นะยังจะมาขับไล่รัฐบาล แต่แรงว่าคนพวกนี้นะครับ มันมันลักยาบ้ามันลักแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะมัน ลักบ่อนคาสิโน ประเทศข้างบ้าน มันไม่ได้รักคนไทย ถ้ามันรักคนไทยก็รู้อยู่ครับ นะมันรักกระท่อมมันรักกัญชาครับ นะ ถ้ามันรักคนไทยมันทำไมจะต้องออกมาแบบนี้นะ นะประเทศต้องการความสงบประเทศต้องการความสามัคคีเป็นปึกเป็นแผ่นครับ นะเหมือนกับนานาและประเทศที่เขามองเข้ามาว่ารัฐบาลนี้จัดการปัญหาในตามแนวชายแดนเขาเห็นด้วยครับ เป็นการเห็นด้วยที่เพราะว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคงของโลกครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลกก็โดนหลอกครับ โดนแก๊ง คอลเซ็นเตอร์นะครับสแกมเมอร์นะครับหรือว่าพอกเงินระดับโลกแม้แต่สหรัฐเราก็ได้ใจครับ แม้แต่ ยู เอ็น เราก็ได้ใจเขา ในการที่จะร่วมกันปราบแต่พวกนี้มันจะมาขับไล่ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญครับมึงต้องรับผิดชอบงานนี้ ที่มึงเอานายกไปขังไว้ครับแสดงว่ามึงสมรู้ร่วมคิด กับประเทศเพื่อนบ้าน ในการที่จะนะครับ ให้ นะครับธุรกิจเทาๆหลอกลวงชาวโลกครับ มึงต้องรับผิดชอบครับศาลรัฐธรรมนูญครับ นะมึงไปขังไว้ได้ยังไงครับ ทั่วโลกเขาจับจ้องอยู่มึงไม่อายเหรอครับ นะเอานายกไปขังไว้ทั้งๆที่ประเทศชาติเกิดศึกสงครามนะ นะเห็นหรือยังครับ ไอ้จตุพรไอ้นกเขานะครับ นะมันพยายามที่จะ ล้มรัฐบาลนี้ได้เพราะว่ามันหาแดกกับยาบ้า คนที่ท่อน้ำเลี้ยงมันก็พวกยาบ้า พวกยาบ้าม็อบส่วนใหญ่นะครับที่ไปร่วมกับมันเนี่ยครับ นะแดกยาบ้าทั้งนั้นครับ นะแดกยาบ้าแดกใบกระท่อมแดกกัญชาทั้งนั้นครับ นะพี่น้องนะครับคนไทยต้องตื่นต้องรู้นะครับว่าอย่าไปร่วมกับมันเกิดมันคลั่งยาครับ นะใครจะรับผิดชอบครับเกิดมันคลั่งยาปาดคอท่าน นะครับทำร้ายท่านใครจะรับผิดชอบครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับว่าคนพวกนี้ มันไม่ได้ทำเพื่อเพื่อคนไทยครับ มันทำเพื่อ ทุนสีเทาครับ มันทำเพื่อ นะครับพวก ยาเสพติด มันทำเพื่อ นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นฐานที่มั่นของเขาที่เดียวครับ นะประเทศอื่นไม่ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าประเทศไหนที่มีรัฐบาลห่วงใยประชาชนเขาไม่เขาไม่ให้มีแบบนั้นเกิดขึ้นได้ เขาไม่ให้มีเหมือนกับไทยทุกวันนี่ครับเขาปราบไง ปัญหาคือปราบไงครับปัญหาคือไม่เอาครับ ปัญหาในการที่จะนะครับหาเงินเข้าประเทศในการที่จะสร้างครับ บ่อน นะครับในการที่จะสร้าง Entertainment Complex นะครับศูนย์บันเทิงครบวงจร นะครับมันก็ค้านว่าไม่ต้องมีได้ไหมการนะครับ คาสิโนคาสิโนต้องมีครับเพราะว่าต่างชาติเขามาลงทุน คนที่เขามาลงทุนเขาต้องการทำเป็นแพ็กเกจครับ ถ้ามาลงทุนเฉพาะ Entertainment Complex ครับใครเขาก็จะมาลงทุนครับ นะมันคัดค้านครับม็อบพวกนี้คัดค้านครับ นะ คนครับแต่ใจเป็นหมาครับ ใจชาติหมาเป็นหมาครับ ไม่มีความคิดครับ นะในการที่จะช่วยกันนะครับ ให้ประเทศชาติสงบให้ประเทศชาติได้รับ การนะครับ นะยอมรับได้รับการที่นักท่องเที่ยวที่เขาจะมาเที่ยวนะครับนะอย่างมีความสุข มันพยายามที่จะป่วนนะครับในการที่จะจัดการกับ รัฐบาลนี้ให้ได้นะครับผมก็เชื่อว่าคนไทยไม่ยอมครับ นะโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ นะ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ นะ ไปจากไหนครับ สว สวสองร้อยสวนะครับร้อยสามสิบแปดบวกสอง นะ สามร้อยสามสิบแปดบวกสอง ไปแต่งตั้งนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ นะเห็นหรือยัง <laughs> ถ้าไม่ใช่คนของมันมันไม่มันไม่เห็นชอบไงครับ มันตั้งเพื่อที่จะไปดูแลคดีมันครับ นะสราวุธทรงศรีวิไลครับ อดีตอธิบดีกรมทางหลวงครับ ของครูใหญ่นะครับบุรีรัมย์ครับ ในรัฐบาลศักดิ์สยามที่เป็นรัฐมนตรีคมนาคมกันนะตั้งมันเป็นครับ เอาคนอย่างนี้มาเป็นศาลได้ยังไงครับ ต่อไปศาลไทยเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีคนมีความรู้เรื่องกฎหมายเลยครับ นะไม่ต้องมีความความรู้เรื่องกฎหมายเลยครับ ถือเป็นการทำลายนะครับทำลายศาลรัฐธรรมนูญเองนะครับ ตั้งคนอย่างนี้เข้าไปได้ยังไงครับ ทั้งทั้งที่มีสองคนเข้าไปครับร้อยเอกสุธรรมเชื้อประกอบจิตครับ นั่นจบ โดยตรงครับ นะจบ กฎหมายโดยตรงกฎหมายมหาชนครับ แต่สวนะครับสวขี้โกงนี่ครับโกงเลือกตั้งโกงอำนาจอธิปไตยของปวงชนยักยอกนะครับได้มาโดยไม่สุจริตมันมันไม่เอาครับ นะครับเห็นไหม ช่วงก่อนก็ นะครับ ศิริพันธ์นกสวนสวัสดีครับมันก็ไม่เอา <laughs> คนที่เก่งเรื่องกฎหมายสายตรงสายนะครับ มันไม่เอา มันเอานะครับวิศวกรครับเอาวิศวกรไปเป็นได้ยังไงครับท่าน นะมันต้องไปพิจารณากฎหมายครับ นะมันต้องไปดูนะครับหลักปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบไหนครับ นะกฎหมายมันขัดกันยังไงครับเอาคนวิศวกรไปได้ยังไงครับ นะเอาเป็นวิศวกรจบวิศวะครับ ต่อไปศาลรัฐธรรมนูญนี่ครับต้องรับเหมาก่อสร้างแล้วใช่ไหมครับ นะตาลินเมฆไตรรัตน์ เปลี่ยนภารกิจแล้วเหรอครับ เอามาเป็น <laughs> เห็นหรือยังท่านท่านท่านผู้ชม เอามาเป็นนะครับรับเหมาก่อสร้างเลยเลยครับ ศักดิ์สยามเป็นคนแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมทางหลวงครับ นะเพื่อ รับเหมาก่อสร้าง นะเห็นหรือยัง คดีศักดิ์สยามเห็นไหมครับ นะ ศักดิ์สยามโดนให้ยุติปฏิบัติหน้าที่นะครับที่แต่งที่นะครับซุกหุ้นครับ นะซุกหุ้นคดีซุกหุ้นคดีหัวประมูลครับคดีแจ้งทรัพย์สินอันเป็นเท็จครับ นะที่ตั้งนอมินี นะครับไอ้นะครับชัยวัฒน์ เกษมสุขนะครับ นอมินีตั้งไอ้ชัยวัฒน์ เกษมสุขนะครับเป็นนอมินี นะครับศักดิ์สยามก็โอนเงินนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านมานะครับให้ชัยวัฒน์นะครับนี่ถือว่าเป็นการฟอกเงินครับ ถือเป็นการนะครับ นะถือเป็นการซุกหุ้นครับเห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง โอนเงินให้ชัยวัฒน์ศักดิ์สยามเป็นคนโอนเงินให้ชัยวัฒน์ครับ ชัยวัฒน์เอาไปไหนครับ โอนเข้าบริษัทจุลีเจริญบุรีโปรดักชั่นครับ นะบริษัทเจริญบุรีโปรดักชั่นใครก็รู้ครับว่าเป็นบริษัทของศักดิ์สยามครับ นะที่ตั้ง บริษัท นะครับเพื่อรับโอน โอนนะครับฟอกเงินนะครับ ซุกหุ้นนะ ชัยวัฒน์โอนแล้วครับบริษัทนี้โอนไปไหนโอนเข้าพรรคภูมิใจไทย นะตามมาตราเจ็ดสิบสองครับพรบพรรคการเมือง ห้าม พรรคการเมืองรับเงินหรือ นะครับทรัพย์สินบริจาคอื่นใดอันเชื่อได้ว่าทรัพย์สินนั้นได้มานะครับสุจริตหรือไม่สุจริตนะครับ นะห้ามห้ามรับเงินบริจาค มาตราเจ็ดสิบสองครับ นะเห็นหรือยัง มาตราเจ็ดสิบสองห้ามรับบริจาค ถ้ารับบริจาคก็แสดงว่านะครับ นะเห็นไหมครับ อันเป็นที่น่าสงสัยเชื่อได้ว่าทรัพย์สินนั้นได้มาโดยไม่บริสุทธิ์มันบริสุทธิ์ไหมครับไอ้ชัยวัฒน์เป็นใครครับ ทำไมถึงโอนเงินเข้าบริษัทบุรีโปรดักชั่นครับ ตั้งร้อยกว่าล้าน ร้อยสิบเก้าล้าน เห็นภาพไปยังครับ ศาล รัฐธรรมนูญครับสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ศักดิ์สยามมาแล้วครับตั้งแต่ปีหกสี่ครับกี่ปีมาแล้ว คดีอยู่ที่กกตครับ นะคดีอยู่ที่กกต นะครับ สัก เอ่อเห็นหรือยังครับโอนเข้าพรรค ภูมิใจไทย โอนหลายครั้งนะครับสี่ห้าครั้งครับ เป็นเงินสี่ร้อยกว่าล้านโอนเข้า ผ่านนอมินีคือไอ้ ชัยวัฒน์เกษมสุดครับ นะเห็นหรือยัง เพราะว่าพรบ พรรคการเมืองเจ็ดสิบสองครับมาตราเจ็ดสิบสองก็ห้าม เห็นหรือยัง แล้วก็ตั้งบริษัทนะครับ ประมูลงานคมนาคมขนาดที่ ศักดิ์สยามมีอำนาจนะครับเป็น รัฐมนตรีคมนาคมอยู่ นะ สองบริษัทเนี่ยนะครับประมูลชนะประมูลทุกครั้งครับศิลาชัย นะครับศิลาชัยกับ นะครับเจริญบุรีโปรดักชั่นกับสองบริษัทประมูลงาน ได้งานไปพันห้าร้อยล้านครับ เห็นไหม นี่แหละครับ นะทั้งหัวประมูลทั้งซุกหุ้นครับ นะทั้งซุกหุ้นแล้วก็แจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ โกงบินนะครับ นะแจ้งเป็นเท็จในการบินค่าน้ำมันอีกครับ สี่คดีครับศักดิ์สยาม ทำไมมันอยู่ได้ครับนั่งเพราะว่าไอ้บักแหวงมันนั่งทับไว้อยู่ครับ กกตครับ ถ้าทำผิดตามเจ็ดสองนะครับที่ผมพูดไปแล้วไปดูเก้าสอง เก้าสองเนี่ยกกตต้องยื่นให้ยุบพรรคทันทีนะครับ กี่ปีมาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> บักแหวงดองไว้ครับ บักแหวงก็เป็นเด็กนะครับปู่ชัยไง เป็นเด็กครูใหญ่ไง เห็นภาพไปยังครับท่านท่านผู้ชม นี่คือสิ่งที่นะครับ นะคนไทยต้องเข้าใจคนไทยต้องรู้ครับ ทำไมครับ นะทำไมมันดองเรื่องไว้ ดองเรื่องไว้ให้มันมีสวพวกมันครับเพื่อที่จะแต่งตั้งองค์กรอิสระต่างๆครับ เห็นหรือยังครับอัยการสูงสุดมันก็แต่งตั้งไปแล้ว นะเห็นหรือยัง มันก็แต่งตั้งไปแล้วครับ นะแล้วก็ นะครับกกต.ก็แต่งตั้งไปแล้ว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดนะครับไอ้สลาวุธทรงศรีวิไลเห็นหรือยังเพื่อไปตัดสินคดีพวกมันครับ นะถ้ามันไปนั่งอยู่นั้นก็มันก็ยื่นไปสิครับ บักแหวงก็ต้องยื่นไปที่ศาลแล้วศาลแล้วก็พวกมันไงครับจะตัดสิน อย่างนี้ถือว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ครับ ท่านผู้ชม นะนี่แหละครับสิ่งที่คนไทยต้องต้องเข้าใจต้องรู้นะครับว่าการเมืองเนี่ย ต้องรู้ให้ทันต้องตามให้ติดนะครับท่านจะเข้าใจนะ นะ โดยเฉพาะพวกม็อบมันก็พยายามที่จะล้ม ถ้าล้มรัฐบาลลุงเองได้ หัวสวก็รอด นะ ไอ้กระท่อมกัญชาก็จะกลับมาเป็นรัฐบาลครับมันก็สบายครับหลอกคนไทยต่อไปครับ นะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะมาตั้งที่ประเทศไทยก็ได้ครับ นะแหล่งฟอกเงินอาจจะมาตั้งในประเทศไทยก็ได้ถ้าพรรคการเมืองนี่นะเพราะว่ามันไม่ได้สนใจประชาชนครับ ความเป็นอยู่ความทุกข์ยากความลำบากของมันไม่ได้สนใจเนี่ย นะถ้ามันสนใจมันจะเอายาบ้ามาให้มันจะเอากระท่อมกัญชามาให้ให้ให้คนไทยกินได้ยังไงครับ นะก็ขอฝากนะครับว่าท่านอย่าไปร่วมกับพวกมันครับ นะอย่าไปร่วมมันไปเอาเงินแล้วก็กลับครับ เงินเงินยาบ้านะครับผมบอกไว้ว่าเงินยาบ้านะ เงินจากนะครับ จาก แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยนั่นแหละครับ ที่ นะครับที่จะเป็นท่อน้ำเลี้ยงพวกม็อบ ขี้หมานะครับ นะม็อบขี้หมาไม่มี ไม่มีปัญญาไม่มีน้ำยาล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับ นะก็ขอฝากนะครับ Dang samwaตีแสกหน้านะครับขอฝาก นะครับนะแชร์ไปเยอะๆนะครับนะกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจช่อง dang samwa เราก็จะทำนะครับคลิปดีๆ นะครับนำเสนอข้อมูลดีๆมาให้กับคนไทยได้รู้ได้เข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ